สวัสดีครับเพื่อนๆช่างทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับ เจ เอส ซี Tool Automotive อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามีเป็นเครื่องวิเคราะห์นะครับกล่องสมองกลนะครับเป็นของ วี ซี เอ็ม นะครับเป็นของ Ford นะครับวันนี้เราจะเช็ครถ Ford สองจุดสอง นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะออกแบบมาสำหรับ Ford โดยเฉพาะเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตัว Ford ที หก นะครับเป็นรุ่น สองจุดสอง นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ นะฮะก็ จะมีลูกเล่นนะครับ มากกว่าเครื่องอวิเคราะห์ทั่วไปนะครับ เพราะตัวนี้จะเจาะลึกนะครับ ไปในเรื่องของ Ford โดยเฉพาะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาโปรแกรมกันนะครับ ในโปรแกรม Ford ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรมของ Ford นะครับ ครับจะเป็นตัวนี้นะฮะจะเป็นโปรแกรมตัวนี้นะครับนี่ครับ จะเป็นตัวนี้นะครับโปรแกรม Ford นะครับ นะอาจจะไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่โปรแกรม Ford นะครับ ก็จะบูตโปรแกรมขึ้นมานะครับ เป็นโปรแกรม ไอ ดี เอส ตัวนี้นะครับ นะเป็นของ Ford โดยเฉพาะนะครับ นะครับ อ่านได้ทุกรุ่นนะครับ ทุกยี่ห้อนะครับทุกรุ่นของ Ford นะครับ รอสักครู่นะครับกำลังบูตโปรแกรมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆช่างที่ซื้อไปนะครับ ใช้ไม่ถูกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ชมนะครับ การใช้งานโปรแกรม Ford นะครับ ไอ ดี เอส นะครับ นะฮะอันนี้ก็จะมีคำเตือนต่างๆขึ้นมานะครับ นะ กับการเช็ครถนะครับ เวลาที่เราจะเช็ครถนะครับ เราก็มาเลือกที่ด้านซ้ายมือตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรม นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าชัดๆนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้นะฮะนะครับ ก็จะเป็นใช้คำว่าเริ่มต้นใหม่นะครับ เวลาที่เราจะเช็ครถนะครับ เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ก็จะเจอกับ สิบเจ็ด ขาไทยอันพวกนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เข้าไปที่อื่นๆนะครับ ทั้งหมดตรงนี้นะครับ อื่นๆทั้งหมด กดเข้าไปเลยครับ นะเมื่อเรากดเข้ามาที่ตัวอื่นทั้งหมดนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ด้านขวามือนะครับ นะครับ ด้านขวามือ ก็จะมีเครื่องหมายถูกอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ขวามือด้านล่างนะครับ ของหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็กดยืนยันเข้าไปเลยครับ โปรแกรมก็จะบูตออกมานะครับ รอสักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะบูตออกมาให้เรา นะครับ ตัวนี้ เพื่อดึงข้อมูลออกมานะครับ ก็จะรายงานรุ่นรถมาให้เรานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ติดตั้งกับโน้ตบุ๊กนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ จะมีสายนะครับ มีตัว วี ซี ไอ นะครับ ใช้ในการวิเคราะห์ สีแดงๆนะครับ นะครับ ก็จะมีสถานะบอกการทำงานนะครับ อันนี้ถ่ายตอนฝนตกนะครับ อาจจะมีเสียงฝน เสียงหลังคาดังนิดนึงนะครับ จะเต็มแล้วครับ ตอนนี้มันจะหาสายนะครับ หาสาย ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้จะใช้สาย ยู เอส บี ครับ อ่า โอเค ตัวนี้จะสื่อสารกับรถไม่ได้นะครับ ก็ต้องมาเช็คนะครับว่าสายเราดีไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดสายเสียบใหม่นะครับ ก็เปิดสวิตช์ on นะ ลืมเปิดสวิตช์ on นะครับ เปิดสวิตช์ on นะครับ เมื่อกี้ลืมเปิดสวิตช์ on นะครับ กดโอเคใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มต้นใหม่นะครับ อันนี้ก็สแกนอีกรอบหนึ่งนะครับ เปิดสวิตช์ on แล้วนะครับ เมื่อสักครู่ลืมเปิดกุญแจ on ไว้นะครับ เจอแล้วนะครับ อันนี้เขารายงานออกมาแล้วนะครับ ว่าเป็นตัว ฟอร์ด สองจุดสอง เกียร์อัตโนมัติเครื่องดีเซลนะครับ ถูกต้องไหมนะครับ เราก็มายืนยันตรงนี้นะครับว่าใช่นะครับ นะครับ กดใช่เลยครับ นะครับ กดว่าโอเค รอสักครู่นะครับ ตอนนี้เขากำลังพาเราไปที่โปรแกรมของ ฟอร์ด สองจุดสอง นะครับ กำลังบูตขึ้นมานะครับ ครับก็จะรายงานหมายเลขวินออกมาให้เรานะครับนะครับ หมายเลขวินที่ลงท้ายด้วย สองสี่ห้าเจ็ด นะครับ เราก็กดด้านขวามือนะครับ เครื่องหมายถูกต้องตรงนี้นะครับ ว่าหมายเลขวินมันถูกต้องนะครับ ก็กดโอเคเลยครับ ยืนยันเลยครับ ครับ โอเคนะครับ เมื่อเรายืนยันหมายเลขวินแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการเช็ครถนะครับ ตรงคือตรงนี้นะครับ นะฮะ สีแดงๆนี่นะครับ นะฮะ ให้เพื่อนช่างเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ กดโอเคเข้าไปเลยครับ นะครับเมื่อเรากดเข้ามาก็จะมีเมนูให้เราเยอะแยะเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะขอซูมเข้าไปนิดนึงนะครับ ก็จะมีเมนู นะครับ ให้เราเลือกนะครับเวลาที่เราจะเช็ครถนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปที่ทดสอบระบบ นะครับตัวนี้นะครับ เป็นการทดสอบตัวเอง นะครับ นะครับเพื่อเช็คว่า ตัวต่างๆนั้นโอเคไหมนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มากดยืนยันด้านขวามือเหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ นะฮะ รอสักครู่นะครับ นะฮะ เมื่อเราเข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็จะมีการ ว่าเราจะ ทดสอบตัวเองที่ตัวถังแชสซิสไฟฟ้า หรือว่าจะเป็นระบบโมดูลต่างๆนะครับ อย่างผมจะทดสอบไฟฟ้านะครับ นะฮะ ระบบภายในพวกนี้นะครับภายนอก ระบบกลไกถ่ายทอดกำลังพวกนี้ครับจะเป็นเครื่องยนต์พวกนี้นะครับ นะครับ ส่วนใหญ่ช่างก็จะทดสอบตัวนี้นะครับ จะเป็นการทดสอบระบบหัวฉีดไฟฟ้าพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบระบบหัวฉีดนะครับ นะครับตรงนี้นะครับ มันก็จะทดสอบ คอยหรือโซลินอยด์หัวฉีดนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นหัวฉีดเปโซนะครับมันก็จะทดสอบหัวฉีดเปโซนะครับ ให้เรายืนยันด้านขวามือด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้จอมันจะใหญ่หน่อยนะครับ กดตกลงครับ เขาบอกให้เราเปิดสวิตช์กุญแจ on นะครับตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็ยืนยันด้านขวามือเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเราเปิด on แล้วก็กดยืนยันครับ นะครับคอยสักครู่ครับ รอสักครู่ได้ยินเสียงคอยไหมครับ นะครับตอนนี้ก็กำลังทดสอบอยู่นะครับ เสียงเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ อันนี้คือเสียงของ เปโซ นะครับเสียงหัวฉีดแล้วเขาทดสอบอยู่นะครับ นะครับ นี่ฮะเสียงหัวฉีดนะครับ นะครับเรียบร้อยนะครับเปิดไฟหน้าให้เราหนึ่งทีนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบ หัวฉีดนะครับ นะครับ นี่จะถือไปถือมานิดนึงนะครับพอดีถ่ายคนเดียวนะครับ วางที่เดิมก่อนนะครับ อ่าโอเคนะครับเมื่อเราทดสอบตัวนี้เสร็จแล้วนะครับก็มา ทดสอบอีกตัวนะครับด้านซ้ายตรงนี้นะครับ นะครับเข้าไปที่เดิมนะครับ ส่วนใหญ่ช่างก็จะใช้ในเรื่องของ การถ่ายทอดกำลังนะครับ ตัวล่างสุดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันรีเซ็ตต่างๆอยู่มากมายเลยนะครับ อย่างเช่นพวกระบบเชื้อเพลิงนะครับ เห็นไหมครับพวกระบบการทดสอบ โอ บี ดี ทู นะครับ เวลาที่เราเจอโค้ด หนึ่งพัน นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ทดสอบได้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันบริการนะครับ ตรงนี้นะครับที่ จะต้องใช้ใน Ford นะครับ คือตรงนี้นะครับ นะฮะให้เพื่อนช่างคลิกที่สีแดงๆตรงนี้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วมาเลือก กลไกถ่ายทอดกำลังล่างสุด นะครับ ล่างสุด นะครับ เสร็จแล้วให้มาเลือกฟังก์ชันบริการตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกที่ พี ซี เอ็ม ตรงนี้นะครับ นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะเจอ ฟังก์ชันบริการนะครับ ต้องยืนยันก่อนนะครับ ด้านขวามือนะครับ ตัวนี้นะครับ กดโอเคนะครับ เพื่อยืนยันเข้าไปที่ฟังก์ชันบริการนะครับ นี่ฮะ จะเจอฟังก์ชันบริการเยอะมากนะครับในนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูรีเซ็ตต่างๆนะครับ ซึ่งมีเยอะเลยนะครับนะครับ ตัวบนสุดนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ ลงรหัสหัวฉีดนะครับ นะครับ ถ้าเพื่อนช่างจะลงรหัสหัวฉีดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ที่เมนูบริการนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นการรีเซ็ตปีกผีเสื้อ ตัวที่สามก็จะเป็นการรีเซ็ต อี จี อาร์ นะครับ นะครับ ตัวที่สี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกรถที่มี ดี พี เอฟ อี ที่ท่อไอเสียนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการรีเซ็ตกรองที่ท่อไอเสียเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขม่าที่ท่อไอเสียเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นการรีเซ็ต ไฟเตือนกรองดักน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นการรีเซ็ตแก๊สไอเสียนะครับ อุณหภูมิของแก๊สไอเสียนะครับ ในรถบางรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการรีเซ็ต ราง common rail นะครับ รีเซ็ตรางนะครับ เวลามีเสียงเคกต้องใช้รีเซ็ตตัวนี้นะครับ ตัวนี้รีเซ็ต air flow ครับ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการเรียนรู้หัวฉีดนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ต้องใช้นะครับ เวลาเสียงเคกนะครับ ต้องใช้ตัวนี้รีเซ็ตหัวฉีดนะครับ ตัวนี้เป็นหัวฉีดเปโซนะครับ นะครับ ตัวนี้รีเซ็ตเทอร์โบนะครับ ตัวนี้ต้องใช้นะครับ สองตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการออกจากโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลอง รีเซ็ต ตัว F รีเซ็ตราง common rail แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นการรีเซ็ตราง common rail นะครับ ผมจะเลื่อน cursor มาที่ตัวนี้นะครับรีเซ็ตรางตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ จะเป็นสีไฮไลท์ขึ้นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วมายืนยันนะครับ ตรงขวามือตรงนี้นะครับ ว่าเราจะเอาตัวนี้นะครับ ก็ยืนยันตัวนี้เลยครับ กดเข้าไปเลยครับ นะครับ นะครับท่านต้องการทำต่อไหมนะครับเขาถามเรานะครับแล้วก็ ยืนยันที่จะทำต่อตรงนี้เลยนะครับที่เครื่องหมายถูกนะครับกดเข้าไปเลย นะครับเขาบอกว่าให้เปิดสวิตช์ on นะครับช่างต้องเปิดสวิตช์ on นะครับอย่าสตาร์ทเครื่องนะครับ ตัวนี้จะบอกว่าให้เปิดสวิตช์ on นะครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์ on แล้วก็กดยืนยันเลยครับ นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับตรงนี้ครับ ทีนี้ให้เราเขาจะให้เรากดหลายครั้งหน่อยนะครับกดตกลงครับ รอสักครู่ครับตรงนี้กำลังรีเซ็ตรางแรงดันสูงให้เราอยู่นะครับ เรียบร้อยครับ จบการทำงานการรีเซ็ตรางครับ กดโอเคเพื่อยืนยันนะครับ ขั้นตอนนี้เขาจะขอให้เราปิดสวิตช์กุญแจ off หนึ่งครั้งก่อนนะครับปิดเลยครับช่าง ปิดแล้วก็กด ตกลงนะครับ เสร็จแล้วก็มากดยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าเราปิดสวิตช์ on ตามเงื่อนไขเขาแล้วนะครับ ทำตามเงื่อนไขเขาแล้วเราก็กดยืนยันครับ ให้เพื่อนช่างสังเกตตรงนี้นะครับว่าผมทำผ่านหรือไม่ผ่านนะครับเครื่องหมายถูกแปลว่าผมทำผ่านนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการรีเซ็ตราง นะครับอีกตัวหนึ่งผมจะรีเซ็ต ตัว ค่าหัวฉีดนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับค่าค่าแรงดันหัวฉีดนะครับตัวนี้นะฮะ นี่ฮะผมจะรีเซ็ตนะครับ กดยืนยันครับ กดยืนยันตรงนี้ครับ นะครับเสร็จแล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับยืนยันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับข้างล่างสุดขวามือนะครับ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับก็ถามว่าจะทำต่อไหมนะครับกดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง เขาขอให้เราเปิดสวิตช์ on นะครับช่างเปิด on เลยครับ เมื่อเราเปิด on เสร็จแล้วก็ยืนยันอีกครั้งว่าเราเปิด on ให้เขาแล้วนะครับ ให้ไฟมันสื่อสารกับกล่องสมองกลนะครับ นะครับ ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับนี่ครับกำลัง รีเซ็ตหัวฉีดค่าหัวฉีดใหม่ให้เรานะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ นะครับก็มายืนยันว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เขาให้เราปิดกุญแจ off ครับช่างปิดเลยครับ ช่างปิด off ให้ผมแล้วนะครับผมก็มายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าปิด off แล้วนะครับนะครับสังเกตว่าผมทำผ่านนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นกระบวนการรีเซ็ตนะครับเป็นขั้นตอนการรีเซ็ตนะครับ นะฮะถ้าเรา รีเซ็ตก็จะมีเครื่องหมายผ่านอย่างนี้ให้เรารู้นะครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสอนการใช้งานคร่าวๆนะครับนะครับ ถ้าฟังก์ชันอื่นๆเราก็มาดูที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับถ้าเราจะเข้าฟังก์ชันอื่นนะครับ เข้าที่ตรงนี้ เนี่ยครับ นะครับ ฟังก์ชันอื่นก็ก็จะมีหลายๆฟังก์ชัน อย่างเช่นระบบส่งกำลังก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ระบบส่งกำลังนะครับ นะตัวนี้นะฮะเดี๋ยวลองมาคลิกที่ระบบส่งกำลังนะครับ นี่ครับ ก็จะมีการทดสอบ solenoid เกียร์ต่างๆ อยู่ตรงนี้นะครับ พวกเกียร์ออโต้ต่างๆนะครับ ตรงนี้เราสามารถทดสอบได้นะครับ นะฮะอันนี้กี่นาทีละสิบห้านาทีแล้วนะครับนะฮะ ก็ พวกนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับให้เราได้เล่นนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะใช้หนึ่งการทดสอบตัวเองนะครับ นะครับว่าเราสามารถทดสอบได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบตัวเองดูนะครับ ตรงนี้นะฮะ ทดสอบระบบนะครับ ว่ามีระบบไหนสมบูรณ์หรือไม่นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นการทดสอบกรณีที่เราเรียกมาใช้งานนะครับ ตัวนี้ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ ตัวที่สองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบตัวนี้นะครับ ก็กดยืนยันนะครับ กดยืนยันนะครับ ก็จะมีการทดสอบนะครับหลายอย่างให้เรานะครับ ก็จะอธิบายว่ารถจะต้องจอดอยู่กับที่นะ กระปุกเกียร์ต้องเป็นเกียร์ P นะนะครับ แล้วก็ถ้าเราโอเคตามนี้ก็ยืนยันตรงนี้ครับ นี่ฮะ เขาให้เปิดสวิตช์ on ครับ ช่างเปิด on ให้หน่อยครับ ช่างเปิด on ให้ผมแล้วผมก็ยืนยันตรงนี้ครับ นี่ครับ กดรอสักครู่นะครับ เราเปิดสวิตช์ on แล้วนะครับ กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะมีแถบสถานะวิ่งให้เราเห็นนะครับ ตัวนี้อยู่ในโหมดทดสอบตัวเองนะครับ จะมีจะมีไฟหน้าไฟพวกนี้เลี้ยวให้เรานะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับว่าเครื่องยนต์ระบบเครื่องยนต์เนี่ยผ่านนะครับ ระบบ พี ซี เอ็ม ระบบต้นกำลังเครื่องยนต์เนี่ยผ่านนะครับ แต่จะมีระบบเครื่องยนต์อีกตัวนะครับ จะเป็นระบบ แคน ตัวนี้นะครับ ที่เป็น โชว์ อี จี อาร์ นะครับ รหัส ศูนย์สี่ศูนย์สี่ นะครับ ระบบ อี จี อาร์ ก็คืออยู่ในระบบ พี ซี เอ็ม เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ผ่านนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือไม่ผ่านนะ ระบบ อี จี อาร์ ไม่ผ่าน แต่ระบบเครื่องยนต์เนี่ยผ่านนะครับ คลิกไปดูรายละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นระบบ อี จี อาร์ ไม่ผ่านเราก็ต้องไปแก้ที่ระบบ อี จี อาร์ นะครับ การทดสอบก็คือไม่ผ่านมีโค้ดให้เรานะครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบตัวเองนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนช่างท่านใดนะครับที่ซื้อไปแล้วนะครับไม่เข้าใจก็โทรสอบถามได้นะครับเดี๋ยวจะมีเบอร์โทร ด้านล่างให้นะครับนะครับ ให้เพื่อนช่างได้โทรสอบถามนะครับ อันนี้ก็ สิบเจ็ด นาทีแล้วนะครับวิดีโอจะยาวไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขอจบการสาธิตตัว Ford VCM ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นะครับ ถ้าเพื่อนช่าง สงสัยตัวไหนก็ค่อยโทรเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ